ช่วงสุดท้ายข่าวฟ้าวันใหม่ครับ
ครับก็เมื่อสักครู่นี่เห็นเป็นสปอตออกมาแล้วนะฮะ
ครับ
คิดสร้างชาติ
นี่แหละฮะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์นะครับแนะนำลูกๆหลานๆลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
มาร่วมโครงการที่สร้างสรรค์ส่งเข้ามาเลยนะฮะทีมละสามคน
ครับ
คิดสร้างชาติดีกว่าไปชูสามนิ้วอะ
คิดสามชาติคิดสร้างชาติ
สร้างบ้านแปลงเมืองร่วมกันนี่คือโอกาสสำคัญของบ้านเมือง
สามคนนะฮะ
อืม
ก็ความเห็นของ คุณผู้ชมที่ส่งมานะครับก็มีทั้งเรื่องปฏิรูปตำรวจและก็ หนึ่งปีของกปปสนะครับ
ครับ
เนี่ยนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่สั่งการให้หักเงินผู้ใต้ผู้บังคับบัญชาเพื่อนำไปทำผ้าป่าเพื่อเอาหน้า
อืม
ตามลำดับยศแล้วก็ มีทหารเท่านั้นที่จะปราบตำรวจได้
ครับ
มีด้วยเหรอหักเงินไปทำผ้าป่า
ครับ
นี่เอาทุกรูปแบบเลยเนี่ย มันทำบุญมันต้องความสมัครใจสิแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
เออ ฮะ
ก็ไปหักเงินเขาไปทำบุญ
อ่า
โอ้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
ส่วนเรื่องผลโหวตเดี๋ยวก่อนปิดรายการเดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกัน
ฮะ
อ่า
ตำรวจกับนักการเมืองเอื้อผลประโยชน์กันอยู่ปฏิรูปไม่ได้หรอกอืม
ครับอ่ะเรื่องการปฏิรูปเป็นไงฮะล่าสุดพูดถึงปฏิรูปไม่ได้ไม่ได้เนี่ย
ครับ ปฏิรูปไม่ได้แล้วฮะอาจารย์เทียนฉายยังมีความหวังอยู่นะ
อืม ครับ
อาจารย์เทียนฉายกิรนันท์นะครับประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปชก็บอกว่าตอนนี้จะมีการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ขึ้นมาสามคณะเพื่อช่วยงานประธานสปชก็คือหนึ่งดูแลเรื่องทั่วไปในการปฏิรูปสองเพื่อประสานงานภายในคณะกรรมาธิการปฏิรูปทั้งสิบแปดคณะโดยกรรมการก็จะมาจากประธานกรรมาธิการแต่ละชุดสามเพื่อสื่อสารระหว่างภายในกรรมาธิการรัฐบาลสื่อมวลชนและให้ประชาชนได้ทราบความเคลื่อนไหวในการทำงานของสปช ทั้งนี้การตั้งคณะกรรมการทั้งสามคณะก็เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระการทำงานของประธานสปชเพราะยอมรับว่าไม่มีความรู้ในทุกๆเรื่อง และเพื่อทำให้งานด้านการปฏิรูปประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
ส่วนปัญหาความขัดแย้งและกระแสต่อต้านรัฐบาลในหลายพื้นที่ขณะนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของสปช แต่หากพบว่ามีปัญหาอะไรก็ต้องรีบแก้ไขทันทีโดยจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเราเข้ามาเพื่อปฏิรูปประเทศให้ไปสู่ทางที่ดีและตนก็เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจการทำงานของเราส่วนการจะลงพื้นที่เพื่อรับฟังความคิดเห็นนะครับจากประชาชนนั้นสปชก็มีการประสานไปยังหน่วยงานความมั่นคงอยู่แล้วรวมทั้งได้รับการช่วยเหลือจากกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าในการอำนวยความสะดวกพวกเขารู้ว่าพื้นที่ไหนมีความต้องการอะไรดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าห่วงทั้งนี้ตนก็หวังว่าการทำงานของสปชในการปฏิรูปประเทศจะสำเร็จได้ด้วยดีครับ
ครับส่วนอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้พูดถึง แนวทางในการรับฟังความคิดเห็นนะครับ
ครับ
อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่ารัฐธรรมนูญที่ดีเนี่ยจะต้องประกอบด้วยผู้ใช้รัฐธรรมนูญที่ดีด้วย
ครับ
วัฒนธรรมการเมืองที่ดีนักการเมืองที่ดีอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะต้องหาแนวทาง
ครับ
วัฒนธรรมทางการเมืองเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ
เพราะตัวรัฐธรรมนูญไม่สามารถเขียนให้แก้ปัญหาเชิงวัฒนธรรมได้เช่น
ครับ
ระบบอุปถัมภ์การซื้อสิทธิ์ขายเสียงจะทำอย่างไรให้คนไทยไม่ยอมรับการกระทำดังกล่าวนี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าเขียนกฎหมายไปแล้วคนเนี่ยไม่นับถือกฎหมาย
ครับ
ก็จะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่มีความหมายเป็นเพียงแค่กระดาษใบเดียวเพราะฉะนั้นเรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองเนี่ยสำคัญมากอาจารย์บวรศักดิ์ยืนยันนะครับ
อืม ครับ
ส่วนการทำประชาพิจารณ์เนี่ยจะมีการทำอย่างน้อยสิบครั้ง
อืม
อันนี้เฉพาะของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ส่วนการทำประชาพิจารณ์โดยสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยหรือว่าสปช.เขาจะมีการดำเนินการในระดับจังหวัดจะประสานงานกันเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกัน
ครับ
ส่วนการประทำประชามตินั้นจะเกิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับคณะรัฐมนตรีและคสช.เป็นผู้กำหนด
ฮะ
ส่วนตัวเห็นด้วยที่จะให้ดำเนินการแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลานะครับเดี๋ยวลองฟังอาจารย์บวรศักดิ์ครับ
ครับ
รัฐธรรมนูญจะอยู่ได้ถาวรหรือไม่ถาวรเนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งรัฐธรรมนูญต้องเป็นรัฐธรรมนูญ ที่ดี นะ สอง ผู้ใช้รัฐธรรมนูญ ต้องเป็น ผู้ใช้รัฐธรรมนูญที่ดีแล้วก็สาม วัฒนธรรมการเมือง ของ พลเมืองและของ นักการเมือง ต้องเป็นวัฒนธรรมการเมืองที่ดี สามสิ่งนี้ครับจะทำให้รัฐธรรมนูญอยู่ได้นาน ก็ก็เป็นเรื่องกฎหมายเท่านั้นน่ะถึงกำหนดบทคุ้มครองผลสุดท้ายมันก็คุ้มครองไม่ได้ เพราะว่าคนใช้ก็ไม่ไม่นับถือ
ครับ
มันก็ไม่มีความหมาย รัฐธรรมนูญก็เป็นกระดาษ เอกสารกระดาษชิ้นหนึ่งเท่านั้นน่ะประชาพิจารณ์มีแน่
ช่วยคุ้มครองไหม
คือกรรมาธิการยกร่างเนี่ยจะทำอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะสิบครั้ง สิบครั้งที่จะทำโดยกรรมาธิการ
ครับ
ยกร่างเอง สภาปฏิรูปแห่งชาติเขาก็จะทำในระดับจังหวัด
ครับ
ทีนี้กรรมาธิการยกร่างนี่ก็จะต้องประสานกับสภาปฏิรูปแห่งชาติไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกันครับ
อาจารย์ถ้าประชาพิจารณ์ถ้ามีการทำให้สังคมเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยจำเป็นต้องขมวดปิดท้ายด้วยประชามติไหม
จะขอประชามติก็ต้องอยู่ที่คสช.กับครม.ผมบอกแล้วว่าถ้าถามความเห็นส่วนตัวผมผมเห็นว่าควรทำควรจะทำ แต่ว่าคนตัดสินใจไม่ใช่สภาปฏิรูปแห่งชาติไม่ใช่กรรมาธิการยกร่างแต่เป็นคณะรัฐมนตรีและ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ครับก็คืออาจารย์บวรศักดิ์ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย
ทำไมฮะ
เมื่อวานนี้อาจารย์บวรศักดิ์ได้รับรางวัลนะครับเข็มทองคำเชิดชูเกียรติและประกาศประกาศเกียรติคุณเป็นนักเรียนทุนรัฐบาลไทยดีเด่น
ครับ
นะฮะเมื่อวานนี้นะครับก็
อืม
ต่อด้วยคุณประชาเตรัตน์นะครับ สมาชิกสปช.ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญการมีส่วนร่วมและการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ ทางคุณประชาก็บอกว่าในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการประชุมกรรมาธิการเพื่อกำหนดกรอบการทำงานของแต่ละฝ่ายขณะนี้ยังมีความคิดเห็นที่หลากหลายและยังมีปัญหาอยู่โดยเฉพาะเรื่องการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากชาวบ้านนะครับโดยมองว่าเออชาวบ้านสนใจไหมอนุกรรมการกรรมาธิการที่จะลงพื้นที่จะทำอย่างไรนะครับก็จะต้องดูกันแต่ที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงก็ให้ข้อมูลมาแล้วนะครับประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งผลการศึกษาและก็เวทีรับฟังความเห็นของคณะทำงานชุดต่างๆที่ผ่านมาเช่นคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติหรือคอปที่มีอาจารย์คณิตนครเป็นประธานนะครับ คณะกรรมการปฏิรูปประเทศชุดของคุณอานันท์ปันยารชุนเป็นประธานและคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปที่มีคุณหมอประเวศวสีเป็นประธานเราก็มีการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาประกอบการทำงานไม่ต้องเริ่มกระบวนการใหม่เพราะเรามีเวลาน้อยและจะเริ่มกระบวนการใหม่นั้นคงจะไม่ทันเพียงแต่ต้องมาเติมเต็มส่วนที่ขาดว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนที่ห่วงว่า จะมีคนออกมาต่อต้านเวทีการรับฟังความคิดเห็นในต่างจังหวัดนี้หรือไม่คุณประชาก็ตอบว่าคือช่วงนี้เนี่ยการต่อต้านเป็นในเชิงสัญลักษณ์มากกว่าการปฏิรูปนะครับซึ่งไม่น่าจะมีใครออกมาต่อต้านเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเรากำลังจะหาทิศทางให้กับบ้านเมืองได้เดินหน้าต่อไปแต่หากกลุ่มที่มีเจตนาจะต่อต้านเขาก็ต่อต้านได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเชื่อว่าประชาชน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้มีการปฏิรูปครับ
ครับ ส่วนมาดูทางด้านปปชบ้างนะครับล่าสุดเขามีความคืบหน้ากรณีการถอดถอนอดีตสวอดีตสสนะครับ
ครับ
รวมไปถึงได้มีข้อเสนอเพื่อที่จะปฏิรูปการจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันในบ้านเราให้เด็ดขาดขึ้น
อ่า
คุณสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้พูดถึงความคืบหน้าการส่งสำนวนคดีถอดถอนอดีตสามสิบแปดสวกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวโดยมิชอบ
ครับ ครับ
ให้สภานิติบัญญัติดำเนินการถอดถอนนะครับ
ฮะ
โดยบอกว่าน่าจะส่งสำนวนให้กับสนช.ได้ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ครับ
อ่าคือยังไม่ได้ส่งนะครับแต่จะส่งได้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พยนี้
ครับ
อันนี้ก็คือกรณีสามสิบแปดสวนะครับส่วนกรณีถอดถอนอดีตสสสองร้อยหกสิบแปดคนกรณีแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องที่มาสวโดยมิชอบตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการไต่สวนของปปช.
อืม ครับ
กำลังมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกันอยู่ถ้าไต่สวนอดีตสสคนไหนเสร็จก็ทยอยชี้มูลความผิดไปก่อนแล้วก็ดำเนินการเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆไป
อืม
คาดว่าจะทยอยชี้มูลความผิดอดีตสสได้ภายในเดือนธันวาคมนี้
ครับ
จะไม่รอชี้มูลความผิดพร้อมกันทีเดียวทั้งหมดเพราะจะทำให้คดีช้านี่อันนี้นะครับอันนี้อีกกรณีหนึ่งเนื่องจากว่าอดีตสสบางคนมีคดีอาญาเรื่องเสียบบัตรแทนกันร่วมอยู่ด้วย
ครับ ครับ
คือจำกันได้ตอนแก้รัฐธรรมนูญ มันมีการเสียบบัตรลงคะแนนแทนกันอันเนี้ยใครที่ทำแบบนั้นเนี่ยถูกดำเนินเรื่องคดีอาญาด้วย
ครับ
แต่กรณีแก้รัฐธรรมนูญโดยมิชอบเนี่ยอันนั้นเนี่ยเข้าข่ายที่ถูกถอดถอนก็ทยอยชี้มูลกันไปเสร็จภายในเดือนธันวาสำหรับส่วนนี้นะครับ
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่ง ก็คือเรื่อง การแสดงบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองในมาตรา สิบสอง ข้อเสนอที่จะมีการแก้ไขกรณีนายกรัฐมนตรีสสและสวไม่ยอมแจ้งบัญชีทรัพย์สินหรือแจ้งบัญชีทรัพย์สินเท็จ
ฮะ
ถูกศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินว่ามีความผิดจริง
ครับ ครับ
จะต้องถูกตัดสิทธิ์ห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งในพรรคการเมืองหรือมาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกจากเดิมกำหนดไว้ห้ามดำรงตำแหน่งเพียงห้าปีเท่านั้น
ครับ
เพื่อบังคับกฎหมายเนี่ยให้มีความศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่ว่าพอพ้นห้าปีแล้วก็กลับมาดำรงตำแหน่งใหม่
ครับ
ปปช.เขาเลยคิดว่าต้องแก้ไขก็คือห้ามกลับมาดำรงตำแหน่งเลยนะครับอันนี้ก็คือข้อเสนอปปช.นะครับ
อืม ครับ
สองอีกเรื่องหนึ่งที่มีการพูดกันถึงก็คือ กรณีมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่มีโทษบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลต่างประเทศหรือเจ้าหน้าที่ขององค์กรระหว่างประเทศเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดโดยมิชอบ
ครับ
มีฐานความผิดศูนย์ถึงประหารชีวิตเนี่ยอันนี้เป็นไปตามอนุสัญญาสหประชาชาตินะครับ
ครับ
ซึ่ง มีพามีบทลงโทษบทกำหนดโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันไว้เป็นมาตรฐานสากลเลย อันนี้ปปช.จึงเพิ่มบทลงโทษในส่วนของ ค่าปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
และส่วนโทษประหารชีวิตเนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมายอาญาเดิมปปช.ไม่ได้เพิ่มโทษอ่าส่วนที่ปปช.เพิ่มคือเพิ่มโทษในส่วนของค่าปรับให้มีค่าปรับเพิ่มขึ้นเพื่อผู้ที่คิดจะกระทำเนี่ยจะได้มีความยับยั้งชั่งใจและไม่กล้ากระทำผิด
ครับ
อันนี้อีกประเด็นหนึ่งแล้วนะครับที่ปปช.เขาเพิ่มโทษเพื่อขันน็อตการแก้ปัญหาการคอร์รัปชันอีกเรื่องหนึ่งก็คือการนับอายุความปปช.ก็ให้มีการหยุดนับอายุความในระหว่างที่ผู้ถูกกล่าวหาหรือจำเลยหลบหนีอ่ามันจะได้ไม่ขาดอายุความอ่ะพูดง่ายๆอันนี้คือข้อเสนอของปปช.ในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปราบโกง
ครับ ครับ อืม ครับฮะ ครับ ฮะอ่า
นะ
ก็มีของคุณชายอุ๋ยนะครับหม่อมราชวงศ์ปรียธรเทวกุลนะครับรองนายกรัฐมนตรีท่านไปปาฐกถาพิเศษนะครับในหัวข้อการขับเคลื่อนประเทศไทยในงานปิดสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่สามสิบสองที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับท่านก็พูดสั้นๆนะครับว่าตอนนี้การขับเคลื่อนประเทศมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆก็คือ
ครับ ฮะ ครับ ครับ อืม
หนึ่งนะครับเรื่องของสังคม
ครับ
สองการเมืองและก็สามเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้รัฐบาลแล้วก็สภาปฏิรูปก็กำลังดำเนินการทั้งสามเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับแล้วก็คิดว่ามันจะเห็นผลก็คือมกราบรรดาการเบิกจ่ายงบทั้งหลายเนี่ย
ครับ
นะครับก็
ท่านก็พูดถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเรื่องตัวเลข
อ่า
จี ดี พี อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ส่วนความเห็นก็หลากหลายนะครับขออภัยที่อ่านไม่หมดแล้วก็ไม่มีเวลาอ่านแล้วนะครับประเด็นหลักๆก็แสดงยืนยันเจตจำนงในการที่จะให้มีการปฏิรูปเนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
แล้วก็ต้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งอันนี้ก็ยืนยันกันเข้ามาหลายความเห็นนะครับ
ครับ
อ่ะ
นะฮะ
วันนี้เราทิ้งท้ายด้วย เอ็ม วี ที่ได้ชมเมื่อตอนต้นรายการท่านผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ชม
ฮะ ครับ
ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ หกวันมวลมหาประชาชนคนไทยใจเกินล้าน
ครับ ฮะ
อ่าแล้วจากการชุมนุมวันนั้นการชุมนุมก็ต่อเนื่องและแผ่ขยายกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของมวลมหาประชาชน
ครับ ฮะ
นะครับเราลากันด้วย
จนถึงวันนี้ครบหนึ่งปี
ใช่ครับ
ลากันด้วย เอ็มวี
เอ็ม วีเพลงนี้
ครับ
แม้เราจะไม่พบกันของนางหาคาราวาน วันนี้ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้
ครับผมครับน้องสันติสุขผมเบื้องประชาไทยและทีมงานทุกคนขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ไกลสุดไกลแสนไกล แต่ใจ ไม่ไกลหัวใจ คือเกลียวสัมพันธ์มันไว้ คือใย แห่งความรักกัน สายลมพัดโยนยาไว้ที่ริมสายทานแห่งนั้นเหมือนใจของเราผูกพัน แผ่นดิน จึงวาดปลายปากกา จารึกลายเส้นศิล แทนอารมณ์มันโบกบิน เป็นดิน และลมน้ำไฟ คือความรักความคิดถึงยิ้มเธอที่ตรึงราไว้ผมยาวนุ่มเนียนสยายฉันรู้